สวัสดีครับ Aroi LukLub ภูมิใจเสนอ 10 ร้านอร่อยในย่านอำเภอเมืองพัทลุง ที่นี่มีร้านเล็กๆ ที่อร่อย จนต้องกลับมาซ้ำน้ำดื่มฟรี และบรรยากาศสบายๆ ทำให้การทานอาหารที่นี่เป็นประสบการณ์ที่ดี จะมีร้านไหนบ้างที่ทำให้คุณลืมไม่ลง รอชมไปพร้อมกันนะครับ บอกเลยว่าอันดับหนึ่งจะทำให้คุณน้ำลายสอแน่นอน
ร้านอันดับ 10 ที่เราอยากแนะนำคือ ร้านโกขิงอยู่ในย่านนี้ เป็นร้านเล็กๆ ที่เปิดมานาน แต่กลับมีชื่อเสียงไม่ธรรมดาเลยค่ะ อาหารที่นี่อร่อยมาก ทั้งข้าวหมูกรอบ และเกาเหลาโฟต้มยำรสชาติเข้มข้น จนต้องกลับมาซ้ำ น้ำดื่มฟรี และบรรยากาศสบายๆ ทำให้การนั่งทานที่นี่เป็นประสบการณ์ที่ดี ที่นั่งมีมาตรฐาน และเดินทางสะดวก ข้าวมันไก่และข้าวขาหมูที่มีให้เลือกก็อร่อย และให้เยอะสุดๆ จนต้องบอกเลยว่าคุ้มราคาแน่นอน ถ้าอยากสัมผัสรสชาติที่ลงตัวแบบนี้ ต้องมาที่ร้านโกขิงค่ะ เพราะที่นี่คืออีกหนึ่งแห่งที่คุณไม่ควรพลาดในพัทลุง มารับประทานแล้วจะรู้ว่าอร่อยลึกลับ มีจริง
Yummy, yummy.
ร้านอันดับ 9 ซีซี สเต็กครัวคุณล้าน เป็นร้านที่คุณต้องมาเยือน เมื่อมาอยู่ในย่านพัทลุง บรรยากาศริมถนนเอเชียหน้าภูเขาทำให้คุณรู้สึกสดชื่น ไปพร้อมกับการทานอาหารอร่อยๆ ที่นี่มีเมนูเด็ดที่ต้องลองเช่น แกงขี้เด หรือยำมะม่วงปูนิ่ม รสชาติเข้มข้น จนต้องบอกว่าคุณจะติดใจ และยังมีบริการที่รวดเร็ว และพนักงานน่ารักที่ใส่ใจในรายละเอียด ไม่ว่าจะเลือกนั่งในห้องแอร์หรือพัดลม ก็มีที่นั่งสบายๆ พร้อมห้องน้ำสะอาด บอกเลยว่ามาที่นี่แล้วจะไม่ผิดหวังจริงๆ อาหารอร่อยบรรยากาศดี และราคาย่อมเยา ชวนเพื่อนและครอบครัวมาสัมผัสความอร่อยกันเถอะ
Yummy, yummy.
ร้านอันดับ 8 ที่ไม่ควรพลาดในย่านนี้คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำตาโฟที่มีชื่อเสียงในเรื่องความอร่อย และบริการดีเยี่ยม ร้านนี้เป็นที่รู้จักกันดีในหมู่นักท่องเที่ยวและคนท้องถิ่น เพราะทุกคำที่คุณได้ลิ้มลอง จะทำให้คุณรู้สึกถึงความสดใหม่ และรสชาติที่จัดจ้าน เส้นเหลืองยำตาโฟคือหนึ่งในเมนูที่ควรลอง ให้คุณได้สัมผัสกับความเผ็ดร้อนและรสชาติที่ลงตัว นอกจากนี้ยังมีผัดซีอิ๊วและผัดผงกะหรี่ที่อร่อยไม่แพ้กัน ที่สำคัญคือปริมาณที่เต็มอิ่มทำให้คุณรู้สึกจุกๆ และไม่ผิดหวังที่เลือกมาที่นี่ หลังจากเที่ยวชมวัดวังและวังเจ้าเมือง ก็อย่าลืมแวะมาที่ร้านนี้กันนะคะ รับรองว่าคุณจะได้สัมผัสประสบการณ์อาหารที่ยอดเยี่ยม แบบที่ไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อน ไม่ว่าคุณจะสั่งผ่านฟู้ดเดลิเวอรี่หรือมาที่ร้านก็ไม่ทำให้ผิดหวังเลยค่ะ
Yummy, yummy.
ร้านอันดับ 7 ที่ไม่ควรพลาดในย่านนี้คือ หมูทอดชุบไข่ แม่จินอาหารอร่อย และปริมาณเยอะจนต้องร้องว้าว เมนูเด็ดที่ต้องลองคือแกงกะหรี่ ที่เต็มไปด้วยรสชาติและความเข้มข้น การรออาจจะนานสักหน่อย แต่รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอน แนะนำให้โทรสั่งล่วงหน้าประมาณ 15 นาที เพื่อไม่ให้พลาดรสชาติสุดยอดนี้ นอกจากนี้เมนูข้าวก็เสิร์ฟในปริมาณมาก ลูกค้าทั้งเดินเข้ามาและสั่งออนไลน์แน่นขนาด แถมทุกจานยังได้ความสดใหม่ เทียบเท่ากับร้านระดับดีลักซ์ จะมาเป็นคู่หรือมากับเพื่อน ก็สนุกสุดๆ รับรองว่าติดใจแน่นอน
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ 6 ในย่านนี้ที่ต้องไปลองคือ ดวงดีติ่มซำ ร้านเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยคุณภาพ และความอร่อยที่น่าตื่นตาตื่นใจ ติ่มซำที่นี่สดใหม่สะอาด และมีให้เลือกถึง 30 ชนิด แถมไม่ใส่ผงชูรส ทำให้คุณมั่นใจได้ว่าจะได้รสชาติที่อร่อยอย่างแท้จริง เมนูเด็ดที่ไม่ควรพลาด คือข้าวต้ม ปลากระพง เนื้อปลาสดฉ่ำ ไม่มีกลิ่นคาว และเกี๊ยวกุ้งที่เต็มไปด้วยความกรอบอร่อย บรรยากาศร้านน่านั่ง เจ้าของบริการดีสุดๆ ทำให้รู้สึกเหมือนอยู่บ้าน หากคุณมาเที่ยวพัทลุง อย่าลืมแวะมาดวงดีติ่มซำกันนะคะ รับรองว่าคุณจะได้สัมผัสประสบการณ์ติ่มซำที่ดีที่สุดในย่านนี้ อิ่มอร่อยและสบายกระเป๋าแบบไม่ต้องคิดมาก
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ 5 ในย่านนี้ที่ห้ามพลาดคือ ร้านลาบศรีสะเกษที่เสิร์ฟอาหารอีสานรสเด็ดแบบจัดเต็ม เมนูแนะนำต้องเริ่มที่คอหมูติดมันย่าง ที่ย่างด้วยถ่านแบบดั้งเดิม เนื้อหมูกรอบนอกนุ่ม ในพร้อมน้ำจิ้มมะขามสูตรเด็ดที่ทำให้คุณต้องหลงรัก อีกหนึ่งไฮไลท์คือ ต้มแซ่บเนื้อน่องลาย ใช้เนื้อโคขุนอย่างดี รสชาติจัดจ้านถึงใจ และกลมกล่อม ไม่ควรพลาดเมนูยำแหนมข้าวทอด ที่มีรสชาติแซ่บสะใจ คลุกเคล้าด้วยสมุนไพรหลากหลาย ทำให้คุณรู้สึกเหมือนกินยำ และเมี่ยงในเวลาเดียวกัน ส้มตำที่ร้านนี้ยังคงความคลาสสิก ด้วยน้ำปูที่ไม่ใช้น้ำยำสำเร็จรูป รสชาติกลมกล่อมจัดจ้านจนต้องสั่งเพิ่ม หากคุณมองหาอาหารอีสานที่อร่อย และมีเอกลักษณ์ ร้านนี้คือคำตอบที่ไม่ทำให้คุณผิดหวัง
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ 4 ที่คนรักชาบูต้องไม่พลาด ร้านซูโม่ชาบู ตั้งอยู่ติดถนนใหญ่ บรรยากาศ มืดมืด สร้างความรู้สึกอบอุ่นเหมือนอยู่บ้าน พนักงานบริการดี รอไม่นาน ก็ได้ลิ้มรสอาหารอร่อย เมนูหลักมีหมูสด กุ้งสด และเนื้อที่เลือกได้ตามใจชอบ พร้อมออปชั่น พิเศษกุ้ง แม่น้ำ ไม่อั้น ฟินสุดๆที่สุดของความอร่อย คือ น้ำซุปชาบูที่เคี่ยวมาอย่างดี หอม กลม กล่อมเข้ากันกับวัตถุดิบสดใหม่ นอกจากนี้ยังมีไอศกรีมให้ดับร้อน หลังจากทานชาบู เราแนะนำให้มาช่วงเปิดร้าน เพื่อให้ได้ลิ้มลองของอร่อยเต็มที่ รับรองว่าคุณจะติดใจ จนต้องกลับมาซ้ำแน่นอน
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ 3 ในย่านนี้ที่ทุกคนต้องลองคือ ต้อม บักกุ๊ด เต๋อาหาร ที่นี่มีความรวดเร็ว ไม่ต้องรอนาน และที่สำคัญคือ ไม่มีผงชูรสให้กังวลใจ เจ้าของร้านและพนักงานบริการดีมาก ยิ้มแย้มตลอดเวลา ทำให้การทานอาหารที่นี่เป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำ เมนูเด่นคือบักกุ๊ดเต๋ที่เสิร์ฟพร้อมข้าว และติ่มซำที่มีให้เลือกหลากหลาย ทานได้อย่างจุใจ นอกจากนี้ยังมีอาหารเช้ามากมาย ให้เลือกสำหรับผู้ที่ต้องการเริ่มต้นวันใหม่อย่างสดชื่น ร้านตั้งอยู่ในทำเลที่สะดวก ใกล้โรงแรมต่างๆ มาที่นี่ไม่เพียงแค่ได้ลิ้มรสอาหารอร่อย แต่ยังได้บริการที่เป็นกันเอง และบรรยากาศที่อบอุ่นอย่างแท้จริง ใครมาพัทลุงต้องแวะไปชิมกันนะ รับรองว่าจะติดใจ
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับ 2 ในย่านนี้ต้องยกให้ร้านหงษ์ทองภัตตาคารที่มีบรรยากาศ ย้อนยุคสุดอบอุ่น เหมาะสำหรับการมาทานอาหารเช้ากับครอบครัว ที่นี่คุณจะได้สัมผัสกับกลิ่นอายของสมัยจีน ยุครัตนโกสินทร์พร้อมทั้งบริการที่เป็นกันเองเหมือนพี่น้อง อาหารที่นี่เป็นสไตล์จีนเมนูหลากหลาย อร่อย ถูกปากสุดๆ ส่วนติ่มซำนั้นอาจไม่หลากหลาย แต่รสชาติก็จัดเต็ม นอกจากนี้สถานที่กว้างขวางสะอาดทำให้คุณได้ผ่อนคลายกับการรับประทานอาหารอย่างแท้จริง หากคุณกำลังมองหาประสบการณ์อาหารเช้าที่ไม่เหมือนใคร ร้านหงษ์ทองภัตตาคาร คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรพลาด มาร่วมสัมผัสความอร่อย และย้อนยุคในบรรยากาศ ที่เต็มไปด้วยความสัมพันธ์ระหว่างไทยและจีนที่นี่กันเถอะ
Mmm, yummy, yummy.
ร้านอันดับหนึ่ง Daddy Steakhouse and Grill ที่อยู่ในย่านนี้ ต้องบอกเลยว่าเป็นร้านที่ทุกคนต้องลอง อาหารจานใหญ่และอร่อย ตั้งแต่ข้าวมันไก่ ไปจนถึงสเต็กเนื้อที่นุ่มละมุน ทุกคำเต็มไปด้วยความตั้งใจ และรสชาติที่เข้มข้น พนักงานบริการดีมากเป็นกันเองและสุภาพทำให้รู้สึกเหมือนเป็นแขกพิเศษที่มาเยือน ร้านนี้มีน้ำจิ้มให้เลือกหลากหลาย ติดใจน้ำซุปและกะเพราหมูสับที่อร่อยไม่แพ้กัน อย่าลืมสั่งพิซซ่าและสปาเกตตี้ที่เต็มไปด้วยรสชาติ เพราะที่นี่คือจุดหมายที่คุณจะไม่ผิดหวัง มาสองคนสั่งสี่อย่างก็ยังได้ จุกๆต้องห่อกลับแน่นอน
มีร้านลับอร่อยจนต้องซ่อนตัว คอมเมนต์บอกเราเลย หรืออยากให้เราย่องไปชิมร้านไหนอีก ก็บอกมา กดไลก์ กดซับ กดกระดิ่งไว้ เพราะ Aroi LukLub จะพาไปล่าของเด็ดก่อนใคร